ปลูกคือดำนาแม่เบิ่ง นี่ก็ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายบ่ได้ปลูกเองดอก ซื้อมาตัดแล้วก็มาเหน็บเอา
เอาไผวะ
ซื้อมาจากตลาดน่ะ อันนี้ซื้อมาจากตลาด มาตัดนี่ออกปั๊บ แล้วก็เอาฮากมาเหน็บปุ๊บ เหน็บห้าต้น ติดอยู่สองต้นนี่ล่ะ
อาการหนักแล้ว อาการ
นี่ก็จักสิได้กินบ่ได้กินดอกเนี่ย ผักบุ้งนี่
ก็ได้ ถ้าเบิ่งโลด ได้กินกับคะน้าแน่ๆ นอน
คะน้าบ่ยังพุ้นน่ะ ปลูกถุงหนึ่ง
เหลืออยู่จักต้น
<laughs> ปลูกถุงหนึ่ง อันนี้ผักอีตู่เนี่ย อันผักอีตู่นี่ก็ซื้อมาจากตลาดเด้อน่ะ
ถามว่าปลูกถุงหนึ่งเหลือจักต้น
<laughs> ถุงหนึ่งเกิดอยู่ เกิดทุกต้นแหละ แต่มันยังเท่านี้เนาะ อันนี้เนี่ย ใบเลื่อยป่ะ หอมปี อยู่บ้านเอิ้นหอมปี ผักชีใบเลื่อย ปีหนึ่งแล้วเกิดดอกมาก็ตัดดอกออก เว้าสู่กันฟัง
ผักบุ้งสิใหญ่ก่อน
เลยมึงเนี่ย อันนี้เอาห่างได้ผักบุ้ง เอาหยอด
เหลือนิดเดียวหน่อย
เออ บ่ มันนั่นได้ถอนหน่อย ถอนหน่อย คือเป็นนิดเดียวหรอก ไปหว่านใส่กะละมังนั่นนำเลย เบิ่ง หว่านใส่กะละมังนั่นเลย นั่นน่ะ ใส่ดินน่ะ
เช้านี่มันงมใหม่
เอ้า ฝนตกยามนั้นน้ำท่วมเนาะ หว่านแสนเลย ถามว่าเบิ่งได้ปะเนี่ย ผลงาน ถามว่าเบิ่งผลงานอีกจักมื้อ 10 มื้อ
3 มื้อก็เกิดแล้ว
เกิดอยู่ 10 มื้อยังได้ตัดไปกินปะ นั่นแหละ อันนี้ก็ห้องกำลังไม่ได้เลย อ่างปลา ฮะ นี่ปลายุง อันนี้ปลาสอด เอา ถ้าเบิ่งผักบุ้งสิได้กินบ่ เอาใส่ยางพดมันสิเป็นหยัง
มันสิโป่ง
ดี เอากินน้ำก่อน
ใช้ยางหด
มันเป็นยัง
มันจะกระจายดอก
ตี พ่อไปเนี่ย พอแล้วเดี๋ยวหดลายเลย
เดี๋ยวอันนี้มันบ่มีแนวเหมือนหัวข้างล่างเลย
บ่มีเอ้ย
ก็นั่นตัวเอาลืม
โอ้งำพักกันนี่บ่ตายหมดแล้วเนาะ <laughs>
3 มื้อบ่เกิน3 มื้อให้เวลาอาทิตย์หนึ่งใหญ่กว่าคะน้าแน่นอน
แต่ผักหวานเนี่ยนะ ไปซื้อต้นมาเนี่ย ยิ้ม5 บาท ผักหวานบ้าน